เอาแล้วแจ้งจับบิ๊กเอ็มเพชรพันปี ลีน่าจังพัวพันแก๊งหวยทิพย์รสเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 11 มกราคม 66 ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ถนนพหลโยธินจตุจักร กทม ทนายรัชพล สิริสาคร เข้าแจ้งความพงศ ปกป ให้ดำเนินคดีกับแก๊งหวยทิพย์ นายเอก บิ๊กเอ็ม วีหงส์ทอง เพชรพันปี หมอดูริน ลีน่าจัง ข้อหาฉ้อโกงประชาชน พรบคอม และฟอกเงิน ทางนี้ทนายรัชพล เปิดเผยว่าวันนี้มาในฐานะพลเมืองดี เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดี ซึ่งส่วนใหญ่รับสารภาพว่าไม่ถูกหวยจริง จึงอยากให้ตำรวจตรวจสอบข้อเท็จจริง เนื่องจากรับไม่ได้ หากปล่อยบุคคลเหล่านี้ไปจะกระทบกระเทือนต่อสังคม และกระบวนการตามกฎหมาย เนื่องจากมีการวางแผนกันตั้งแต่แรกที่จะให้มีการจัดฉากถูกรางวัลที่1และมองว่ากล้ามากที่กระทำการลักษณะนี้สมควรจะถูกดำเนินคดี โดยวันนี้ได้นำเอกสารแกะคำให้สัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์สื่อต่างๆมาให้ตำรวจตรวจสอบ ซึ่งเท่าที่ดูจากการออกรายการโทรทัศน์เชื่อว่าเป็นคำรับสารภาพแล้วมีความผิดชัดเจน ส่วนลีน่ามีการยืนยันว่าเจ้าของร้านเพชรถูกหวยรางวัลที่1จริง ไม่ทราบว่ารู้เรื่องด้วยหรือไม่ แต่หากรู้เห็นด้วยก็ถือมีส่วนต้องรับผิดชอบด้วย พร้อมยกตัวอย่างคดีลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วกรณีพีทลวงโลกพ่อค้าหวยกุเรื่องลูกค้าถูกลอตเตอรี่ 90 ล้าน ไม่โกงเก็บไว้ให้ประกาศตามหาเจ้าของ แต่สุดท้ายโป๊ะแตกไม่มีลอตเตอรี่ถูกรางวัลจริง เป็นการตัดต่อตัวเลข โดยศาลสั่งปรับและจำคุกซึ่งเคสนี้เป็นคนมีอำนาจมีเงินก็ควรถูกดำเนินคดีเช่นกัน